ที่นี่แหละ ว่าแต่ห้องน้ำอยู่ในที่แบบนี้เหรอ หรือว่าเป็นห้องน้ำสาธารณะของชาวยิปซี คิดว่าจะมีใครมาทำธุระหนักเบาในที่แบบนี้หรือไง นั่นน่ะสินะ ห้องน้ำคือคำแสลงที่ใช้กันเฉพาะกลุ่มพวกเรา แสลง อย่าไปสนใจเรื่องเล็กน้อยๆอะ เจ้านั่น โดเกบิที่เจอตอนนั้นนี่ เข้าไปทำอะไรในที่นั้นกันนะ นั่นสิ ช่างเถอะรีบไปหาหนังสือกันดีกว่า เอ๊ะ เจ้านั่นตัวอะไรกันแล้วโดเกบิเมื่อกี้ ช่วยข้าด้วย เอาไว้ค่อยคุยกันทีหลัง ตอนนี้รีบจัดการมันก่อนเถอะ จัดการเจ้าตัวหน้าสยดสยองนั่นนะ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณที่ช่วยชีวิตข้า เอาละงั้นส่งมาได้แล้ว ส่งอะไรเหรอ ก็คราวที่แล้วเจ้าให้การ์ดกาชา ticket มาไม่ใช่เหรอ คราวนี้คงมีอะไรดีๆอีกมาให้ใช่ไหม ข้าไม่ได้เอาอะไรมาเลย ข้าไม่มีอะไรจะให้แล้วนะ ได้ไงกัน อย่างน้อยๆ ก็น่าจะตอบแทนอะไรมาย่างสิ ท่านลีน่าท่านเหมือนอันธพาลเลย สายแล้ว ข้าขอตัวก่อนนะ เจ้าบ้านี่หนีไปได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ท่านลีน่า อุ้ย มนุษย์นี่นา ท่านฟินเลีย มาตรงนี้หน่อยสิ มีเรื่องอะไรงั้นเหรอ เอ๊ะ ทำไมมนุษย์ถึงมาอยู่ที่นี่ได้ หรือจะเป็นแฟนคลับข้า <laughs> กะไว้แล้วว่าสักวันต้องเป็นแบบนี้ ก็เลยเริ่มออกกำลังกายดูแลหุ่นเมื่อไม่นานมานี้เอง ข้ามั่นใจว่าไม่ใช่อย่างที่ท่านเฟนเนียคิดแน่นอน เอ้ย ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย อะฮัมพวกเจ้าเป็นใครกัน มาที่นี่ได้ยังไง ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่จะเข้ามาได้ตามอำเภอใจนะ เสือ แสงประหลาด เมื่อกี้พาพวกเรามาถ้ำเสืองั้นเหรอ แหมพูดจาเสียมารยาทจริงๆ ข้าไม่ใช่เสือ และที่นี่ก็ไม่ใช่ถ้ำเสือด้วย ข้าชื่อเฟนเนีย ส่วนที่นี่ก็คือโดเกบิช็อป โดเกบิช็อป คืออะไรน่ะ เห็นแก่โชคชะตาที่พาเรามาพบกัน ข้าจะอธิบายให้ฟังแต่ไม่รู้ว่าเจ้าจะเข้าใจหรือเปล่านะ พวกเจ้ารู้ใช่ไหมว่าโลกใบนี้ประกอบไปด้วยมิติอันหลากหลาย แม้จะเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก แต่บางครั้งมิติพวกนี้ก็ทับซ้อนกันจนเกิดเป็นการแทรกแซงมิติ เพราะงั้นจึงมีเหตุการณ์หลากหลายรูปแบบเกิดขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือการพังทลายของมิติ ข้าคือคนที่คอยดูแลมิติต่างๆ ไม่ให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น แล้วก็เอาพวกผลพลอยได้ที่เกิดจากการแทรกแซงมิติของข้ามาขายนิดๆหน่อยๆพอเป็นพิธีน่ะ ข้าไม่เข้าใจที่ท่านพูดเท่าไหร่เลย หมายความว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ที่คนธรรมดาจะเข้ามาได้ง่ายๆนะสิ แล้วคนตรงนั้นล่ะ ส่วนพ่อข้าก็คอยช่วยเหลือในฐานะลูกศิษย์ของท่านเฟนเนีย พวกข้างั้นเหรอ ยังมีคนอีกคนนึงน่ะ โปโป้มานี่หน่อย อะ เจ้าโดเกบีนั่น เอ๊ะ รู้จักโปโป้ด้วยงั้นเหรอ เจ้านั่นเป็นคนพาพวกข้ามาที่นี่นะสิ ข้าช่วยเจ้านั่นเอาไว้แท้ๆ ข้าไม่ได้พาพวกท่านมาซะหน่อย พวกท่านต่างหากที่ตามข้ามาเอง งั้นถามหน่อยใครเป็นคนช่วยชีวิตเจ้าออกมาจากดงมอนสเตอร์ นั่นน่ะนะ เจ้าควรจะให้ของที่สัญญากันไว้ก่อนจะไปสิ ไม่ใช่หนีมาดื้อๆ ข้าไม่เคยสัญญาสักหน่อยว่าจะให้ คิดจะเบี้ยวกันสินะ ข้าเปล่านะ อย่างนี้นี่เอง เจ้านี่อู้งานออกไปเที่ยวเล่นแล้วก็ก่อเรื่องเอาไว้สินะ ก็ขอโทษ แต่ถือว่าเล็กน้อยนะ ถ้าเทียบกับเรื่องที่ท่านฟินเนียเคยก่อเอาไว้ ใช่เลย ข้าไปก่อเรื่องเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ก็ครั้งก่อนที่ท่านตามหาอะไรสักอย่างจนทำให้มิติวุ่นวายไปหมดไงล่ะ ตอนนั้นพวกเราต้องตามแก้ไขปัญหาให้ท่านทั้งวันทั้งคืนจนหมดเรี่ยวหมดแรงไปกันหมด นั่นมัน จำได้ว่าเหนื่อยสุดๆไปเลย ช่างเถอะดูเหมือนว่าโปโป้จะติดหนี้บุญคุณพวกเจ้าสินะ อ้าว ข้าจะหาของที่เหมาะสมกับพวกเจ้าตอบแทนให้แล้วกัน โชคดีจังเลยเนาะท่านลีน่า โชคดีอะไรล่ะ มันเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องได้รับอยู่แล้วต่างหาก ถ้าขืนตุกติกแล้วก็ข้าจะทำให้เจ้าร้องไห้ออกมาเป็นชื่อท่านลีน่าวโรเทียผู้นี้แน่ๆคอยดูเถอะ พวกเจ้าชื่ออะไรนะ ชื่อข้า ลีน่า ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อเต็มนะ ลีน่าวาโรเทีย ลีน่าวาโรเทียงั้นเหรอ ฮะ หรือว่าเจ้าคือลูกสาวของวาด อะไรเนี่ยรู้จักพ่อข้าด้วยเหรอ ตายจริง ท่านวาดมีชื่อเสียงขนาดนั้นเลยเหรอ ก็มีชื่อเสียงนะในหลายๆความหมายน่ะ พวกเจ้าช่วยเก็บเรื่องที่เจอข้าเอาไว้เป็นความลับได้ไหม ถ้าหากว่าเรื่องนี้ไปถึงหูของวาดแล้วก็จะต้องเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแน่ ไม่รู้สินะ ข้าค่อนข้างจะเป็นคนปากสว่างซะด้วยสิ งั้นข้าจะมอบสิ่งตอบแทน งั้นข้าจะมอบสิ่งของที่มีคุณค่าสุดๆ ให้พวกเจ้าเป็นการแลกเปลี่ยน มันคืออะไรเหรอ มันคือตั๋วสุ่มที่ใช้ได้ในโดเกบิช็อปนะ ลองใช้ดูสิ ทีนี้ก็สามารถมารับไอเทมมากมายจากโดเกบิช็อปได้แล้วละ แสงนี่มัน เหมือนข้างในจะมีใบหน้าสลักเอาไว้เลย Soul Stone อะ Soul Stone Soul Stone เมื่อกี้ข้าบอกเกี่ยวกับผลพลอยได้ไปแล้วไง หนึ่งในนั้นก็คือ Soul Stone เนี่ยแหละ มันคือสิ่งที่จะหาได้จากโดเกบิช็อปแห่งนี้เท่านั้น มันคือหินพิเศษที่สามารถดึงพลังแฝงของฮีโร่ออกมาได้ มันจะทำให้ท่านแข็งแกร่งกว่าเดิม มานี่สิ เดี๋ยวข้าใช้มันทำให้พลังของท่านแข็งแกร่งขึ้นให้ดู เป็นไง รู้สึกแข็งแกร่งขึ้นไหม รู้สึกเหมือนพลังกำลังไหลท่วมท้นอยู่ในตัวเลย แล้วข้าล่ะ ข้าก็อยากแข็งแกร่งขึ้นเหมือนกันนะ Soul Stone ที่เข้ากับท่านเป็นแบบอื่น ถ้าท่านนำมาให้ข้า ข้าจะทำให้ท่านแข็งแกร่งขึ้นเอง พวกเราจะมาที่นี่ได้บ่อยแค่ไหนกันเชียว ที่มาได้คราวนี้ก็แค่บังเอิญเท่านั้น ไม่ต้องกังวลไปหรอก ตอบแทนที่ช่วยรักษาความลับของข้า ข้าจะให้พวกเจ้ามาใช้บริการโดเกบิช็อปแห่งนี้ได้ทุกเมื่อ ถ้านำ gemstone มามากพอก็จะสุ่ม soul stone ได้ เป็นไง น่าสนใจขึ้นมาบ้างไหม ก็โอเค ถ้าทำให้แข็งแกร่งขึ้นได้ก็ดี <laughs> ท่าทางจะถูกใจนะเนี่ย เอาละถ้าเจ้าได้ soul weapon มาเมื่อไหร่ ก็มาหาเบดริดจ์ได้เลย เธอจะช่วยพวกเจ้าแน่นอน ถึงไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มันมาหรือเปล่าก็เถอะ <laughs> นั่นสิ ลองคิดคิดดูแล้ว ข้าไม่เห็นสิ่งนั้นมาพักใหญ่ๆแล้วนะเนี่ย ข้ายังไม่เคยเห็นสักครั้งเลยเถอะ แน่ละ มันก็ไม่ใช่สิ่งของธรรมดาทั่วไปนี่นะ ของนั้นมันหายากสุดๆไปเลย <laughs> เอาละยังไงก็ช่วยเหยียบเรื่องนี้ไว้ด้วยให้จมดินนะ จะให้หวาดรู้เรื่องเกี่ยวกับข้าไม่ได้เด็ดขาด ไม่ต้องห่วง ข้าน่ะเก็บความลับเก่งที่สุดในกิฟเฟนเจียวนะ ว่าแต่ว่าข้าสงสัยอะไรอยู่อย่าง ท่านกำลังคุยติดลมอยู่สินะ แต่ขอโทษที ท่านต้องไปทำงานที่ดองอยู่ เดี๋ยวนี้ ได้เวลาแล้วเหรอ ขอโทษนะ แต่ข้าต้องปล่อยพวกเจ้ากลับไปแล้วล่ะ พวกข้ามีเรื่องต้องไปทำนะ พวกเจ้าก็ยุ่งเหมือนกันใช่ไหม ใช่แล้ว พวกเราต้องรีบกลับไปที่กิฟเฟน โอ้ ลืมไปซะสนิทเลย ถ้าใช้ portal ข้างหลังพวกเจ้าจะกลับไปที่ที่พวกเจ้าเคยอยู่ได้เลย ไว้เจอกันใหม่นะ เจ้า หืม ไม่มีอะไร กลับดีๆล่ะ งั้นก็ลาก่อนนะ มีอะไรเหรอ มันไม่มีอะไร สงสัยข้าจะคิดไปเอง ก็คงอย่างนั้น ท่านชอบคิดไปเองบ่อยๆก็อยู่แล้วนี่ โอ้ ตกใจหมดเลย ยินดีด้วยเมียว ตอนนี้สามารถใช้บริการคาฟ้าเซอร์วิสไปยังโดเกบิช็อป เอ๊ะ มันคือที่ไหนกันเนี่ยเมียว ช่างเถอะช่างเถอะ แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่ามันคือที่ไหน แต่ตอนนี้สามารถไปได้แล้วนะเมียว ถ้าอยากจะไปก็เรียกข้าได้เลย เอ้ย ที่นี่กลิ่นแปลกๆแฮะ แสบจมูกไปหมดเลยเมียว คงไม่ใช่กลิ่นตัวหรอกนะ พวกเจ้าเองก็รีบกลับล่ะ บายชเวบ มาไวไปเร็วอะไรอย่างเงี้ยพายุเลยนะ ว่าแต่ หนังสืออยู่ที่ไหนกันนะ จริงสิ ใช่หนังสือเล่มนี้หรือเปล่านะ ไหนขอดูหน่อย นี่ไงอักษรรูนน่าจะเล่มนี้แหละ ไหนๆก็เจอแล้ว เราก็รีบกลับไปที่หมู่บ้านกันเถอะ กลับไปหาท่านโอฟิเลียสินะ จะไปหาเจ้านั่นทำไมกัน ก็ไปบอกว่าจะกลับแล้วไง บอกทำไม มันเป็นด้วยเหรอ แค่กลับไปก็พอแล้ว แล้วท่านโอฟิเลียจะไม่รอเราแย่เหรอ ข้าไม่อยากไปเพราะเจ้านั่นพูดมากหนวกหูนี่แหละ จะว่าไป เจ้านี่โผล่มาทีไรก็เหมือนจะแข็งแกร่งทุกทีเลยฮะ เลิกทิ้งตรงนี้ดีไหมนะ ทิ้งอะไรเหรอ คือเราใช้ที่นี่เป็น ที่จัดการสารตกค้างทางเวทมนต์ของศูนย์วิจัยน่ะ สารตกค้างทางเวทมนต์ เราทิ้งของแบบนั้นง่ายๆเลยเหรอ แหมมันจะเรียกว่าสารตกค้างทางเวทมนต์แต่มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติมั้งนะ นั่นเจ้าแมนดากอล่านี่คืออะไรเหรอ ข้าเองก็ไม่แน่ใจ แต่อาจจะเป็นแมนดากอล่าที่กินน้ำทะเลสาบเข้าไปแล้วได้รับผลกระทบทางเวทมนต์จนเปลี่ยนร่างมั้งข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้างั้นก็ต้องทิ้งถังตกค้างทางเวทมนต์ตรงนี้ไม่ได้แล้วหรือเปล่า เจ้ารู้ไหมว่าการกำจัดของเสียทางเวทมนต์มันใช้เงินมหาศาลขนาดไหน ของเสียเหรอสารตกค้างกับของเสียของแบบนั้นมันก็เสียฟังอยู่แน่มากเลยนะ โอ้ยหามากจริงกลับไปได้แล้วจะไปหาออฟฟิศเลยใช่ไหมไปก็ไปมามามา ตกลงมันคืออะไรกันแน่ มัวทำอะไรอยู่ไม่มาอีกเดี๋ยวเจ้าจะกลายพันธุ์ไปด้วยคนหรอก อย่าบอกนะว่าเจ้ากลัวที่ตรงนั้น ไม่ใช่ซะหน่อย ข้าพูดแทงใจเจ้าใช่ไหม บอกว่าไม่ใช่ไง อ๋อแล้วเรื่องห้องน้ำน่ะ ก็เป็นความลับด้วยนะ เข้าใจแล้ว